นี้ก็จะขึ้นรถไฟเป็นครั้งแรกนะคะ เราจะไป เซนต์กอนฮาร์ดกันด้วยรถไฟนะคะ อันนี้ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีที่ บึกแล้ว เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ เดี๋ยวเราเข้าไปซื้อตั๋วข้างในนี้กันนะคะ เรามาดูกัน
Got me feeling right.
วันนี้ก็จะพาขึ้นรถไฟนะคะ ครั้งแรกของนุชเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ สถานีรถไฟก็จะขึ้นรถไฟเป็นครั้งแรกนะคะ เราจะไป เซนต์กอนฮาร์ดกันด้วยรถไฟนะคะข้างในนี้กันนะคะ เรามาดูกัน ฮัลโหล 7 8 8 ยาเซนกอนฮาร์ด ยาไม่มี ได้ตั๋วมาแล้วนะคะ ได้ตั๋วมาแล้วนะคะ อันนี้ ค่ะ อันนี้ก็ได้ตั๋วมาแล้วนะคะ จากที่บึกไปเซนต์กอนฮาร์ดนะคะ ก็คือรถออก8 โมงชานชาลาที่2เดี๋ยวเราจะไปขึ้นที่ชานชาลาที่2กันนะคะ ไปเลย เป็น บรรยากาศนะคะ สถานีรถไฟบ้านเขา รถไฟมาแล้วค่ะ เปลี่ยนต่อขบวนนะคะ พอดีว่าเป็น ไม่ใช่สายตรง เราต้องมาเปลี่ยนขบวนเอา ก็สังเกตที่หน้ารถนะคะ ว่ามันจะเขียนคำว่าเซนก้อนฮาร์ดเราก็เปลี่ยนขบวนลงจากรถคันนั้นแล้วก็มาที่รถคันนี้ได้เลยค่ะ ก็รอ รถไฟออกนะคะ9 โมง 6 นาทีตอนนี้8 โมง 57นะคะ ก็นั่งรอ ไปนิดนึง อันนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศของสถานีเซ็นทรัลฮาร์ทเอ้ยไม่ใช่สถานีสมบัติไทยนะคะ รถแต่ละ คันเขาก็จะมีเขียนบอกอยู่แล้วว่าไปที่ไหนนะคะ บอกขบวนเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็นั่งรอ รถไฟออก ไปถึงนู่นประมาณ ชั่วโมงกว่าๆค่ะ ชั่วโมงกว่าๆเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศของรถไฟนะคะ เป็นหน้าจอบอกขบวนนะคะ ว่าขบวนเลขที่เท่าไหร่จาก สมบัติไทยไปถึงเซ็นทรัลฮาร์ทนะคะ จะออกจากสมบัติไทยตอน 9:06 น.นะคะ แล้วก็จะไปถึงสถานีอะไรเท่าไหร่ค่ะ
Kick.
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Baby. Everybody shake it, baby.
ลงจากรถไฟมาแล้วเนาะ ก็ ถือว่าประสบผลสำเร็จค่ะ ไม่ตกรถไฟไม่ตกขบวนเนาะ ต่อรถสำเร็จก็เดี๋ยว ไปทำงานก่อน แล้วเดี๋ยวตอนเย็น ขึ้นรถไฟกลับอีกรอบหนึ่ง แล้วเดี๋ยวจะ ถ่ายวิดีโอมาให้ดูนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง
สวัสดีค่ะ อันนี้ก็กลับบ้านแล้วนะคะ ก็ขึ้นรถไฟกลับบ้านเหมือนเดิม เหมือนมาตอนมาเมื่อเช้านะคะ แต่ว่าขากลับเนี่ยเราไม่ต้องไปซื้อตั๋วที่ออกตั๋วนะคะ เพราะว่าเขาปิดแล้ว อันนี้ขึ้นรถรอบ 18:36 นะคะ แต่ว่าเรามาก่อนเวลา แล้วก็รถไฟรอบเที่ยวเนี้ยเขาจอดรอเราแล้ว เราก็ขึ้นมาบนรถได้เลย ตรงไปที่ปลายทางของเราค่ะ ไม่ต้องไปต่อรถที่สมบัติไทย ก็มาจ่ายเงินที่นี่ที่บนรถได้เลยค่ะ บรรยากาศก็เหมือนกับตอนเช้าที่มานะคะ ก็คือรถแบบเดียวกันเหมือนนั่งที่เดิมเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวให้ดูเหมือนเมื่อเช้านะคะ ก็คือขบวนรถไฟก็จะเป็น ประมาณนี้ เหมือนนั่งที่เดิมเลยอะ เหมือนนั่งที่เดิมเมื่อเช้านี้เลย ค่ะ มันก็จะประมาณนี้ วิวข้างนอกมันก็จะไม่เห็นอะไรแล้ว เพราะว่ามันมืด
ค่ะตอนนี้เวลา 19:35 นะคะ ก็ นั่งรถจากเซ็นทรัลหานมาถึงสมบัติไทยแล้วนะคะ ก็รถจอดอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวตอน สองทุ่ม 5 นาทีรถถึงจะออกจากสมบัติไทยอีกทีนึงนะคะ ไปปลายทางของเรา ซึ่งเราไม่ต้องเปลี่ยนรถ ก็นั่งรอในรถไฟนี้เลยค่ะ ซึ่งเมื่อเช้านี้เราต้องเปลี่ยนขบวนใช่ไหมคะ ไปอีกขบวนหนึ่ง แต่อันเนี้ยมันเป็นตรงไปที่เราไปเลย ก็นั่งรอในรถครึ่งชั่วโมง
รถออกจากสมบัติไทยแล้วนะคะ ตอนนี้ จะกำลังจะผ่านไปสถานีแรก เดี๋ยวเราลงสถานีที่3นะคะ ก็สถานีแรกก็จะถึงที่หมายประมาณ สองทุ่มสิบสาม ตอนนี้ สองทุ่มแปดนาที สองทุ่มสิบสาม จะถึงสถานีแรก แล้วเราจะถึงสถานีของเราประมาณ สองทุ่มยี่สิบสาม นาทีนะคะ อันนี้ก็ เหนื่อยมากเลยวันนี้เดินทาง 3-4 ชั่วโมงได้เลยค่ะ ก็เดี๋ยว ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ วันนี้ไปแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย